เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับผม อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาของ UgPhone อันนี้หมีลองทดลองมาหมดทุกรูปแบบแล้ว วิธีดาวน์โหลดในมือถือทำยังไงอ่าวิธีดาวน์โหลดในคอม ดาวน์โหลดในคอมมันก็จะเอ่อคล้ายๆ UgPhone อย่างเงี้ยแหละ ใช้วิธีเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกแต่ละวิธีเออเดี๋ยวนะครับ ด้วยแย้เหลืองลำอีกแล้วนึกว่าเปิด global แย้เหลืองลำอีกแล้ว อ๋อหมาย หมายถึงไอ้นี่ Seven Knights ใช่ไหมครับ อ๋อ ตอนนี้เปิดบริการแค่เกาหลีอย่างเดียว เปลี่ยนภาษาไม่ได้นะ แล้วมีขออนุญาตบอกเลยว่าอย่าไปเปลี่ยนภาษาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบนนะ ไม่ดี เราเป็นผีน้อยไปมุดเล่นเขาก็เคารพสิทธิเขาหน่อยแล้วกัน เออ ประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตพูด พูด พูดละกัน เอา เอาเป็นวิธีไหนก่อนดี เอาเป็นวิธี เอ่อ ดาวน์โหลดแบบง่ายๆเลยใช่ไหมมีแนะนำใน UgPhone เลยครับ แต่ถ้าเป็นในคอมเนี่ย อันเนี้ยมันก็ใช้วิธีเดียวกัน แต่คอมบางคนก็ติดปัญหาอย่างอื่นนะ อันนี้หมีก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไง แต่เป็นวิธีเดียวกัน วิธีทำก็คืออ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปเลยครับ อันนี้สำหรับ UgPhone ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีวิธีสำหรับ iOS ที่เปลี่ยนภูมิภาคทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำวิธีการทำนะครับสำหรับคนที่จะดาวน์โหลด Seven Knights ที่อยากจะเล่นนะครับใน UgPhone แบบง่ายๆเลยก็คือ อันดับแรกให้ดาวน์โหลด UgPhone มาก่อนถูกไหมครับ เสร็จแล้วให้กลับมาหน้านี้ก่อน พอกลับมาหน้านี้เสร็จให้กดคำว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่คำว่าฮ่องกง เพราะว่าสิงคโปร์กับ Japan ตอนนี้ไม่สามารถดาวน์โหลด Seven Knights ได้ เฉพาะวันนี้นะว่าเอออาจจะได้ แต่ว่าเฉพาะวิธีการแก้ปัญหาวันนี้ให้ดาวน์โหลดที่ฮ่องกงก่อนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วพอมาดาวน์โหลดฮ่องกงเสร็จแล้วให้เข้ามาครับ อันดับแรกหลังจากเข้ามาเสร็จยังไม่ต้องโหลด Seven Knights นะ เพราะว่าถ้าดาวน์โหลดตอนนี้กดเข้าดาวน์โหลดจะเล่นไม่ได้ครับ มีลองมาทุกวิถีทางแล้ว ส่วน วี พี เอ็น ให้เราดาวน์โหลด โอ วี พี เอ็น Spider ตัวนี้ครับ ไอตัวอื่นไม่ต้องไปลองนะ มีลองมาหมดแล้วแม่งไม่ได้เว้ย ก็เลยขออนุญาตแนะนำ โอ วี พี เอ็น Spider ครับ เสร็จแล้วกดที่คำว่า เค อาร์ คือเกาหลี พอเราเข้าเกาหลีเสร็จแล้วให้ทำไงครับ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ เอ่อ เลือกอันที่มัน เอ็ม บี พี เอส น้อยสุด มันจะทำให้เราลื่นที่สุดครับ อ่า เดี๋ยวมียกตัวอย่างก็ ถ้าอย่างนี้เอาเจ็ดเอ่อแปดสิบแปดก็ได้ครับ หรือ เจ็ดสิบ ก็ได้ เอาที่น้อยที่สุดมันจะได้เร็วนะครับ speed อ่ะหลังจากที่เพื่อนๆเปิดใช้งานเสร็จแล้วก็ให้ดาวน์โหลด Seven Knights ใน Game Center นะครับ กดคำว่า Game Center อ่ะเลื่อนลงมา แล้วก็กดคำว่า Seven Knights ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด แค่นี้ครับเสร็จแล้ว แต่ว่าอย่าปิดเอ่อ วี พี เอ็น นะ เวลาอ่ะเดี๋ยวเข้าเกมปุ๊บทำไงต่อ เกมมันหลุดง่ายเนี่ย อ่ะเข้าได้ครับ อ่ะหลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดใช่ไหมให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดไปเลยครับ แต่ว่าอย่าปิด วี พี เอ็น นะ แต่ว่าเวลามันขึ้นดาวน์โหลด ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาเร็วก็สามารถไปกด stop ได้ แต่จริงๆแล้วหมีลองดาวน์โหลดมาประมาณแค่ ยี่สิบ นาที อันนี้หมีเอาความชัวร์ไม่ต้องไปกดปิดก็ได้ครับ แต่บางคนก็ปิดเพราะเขาอยากเร็ว อันนี้หมีแนะนำประมาณ ยี่สิบ นาทีเองกดดาวน์โหลดเพื่อความสบายใจครับ แล้วพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามา เสร็จแล้วมันก็จะเออก่อนล็อกอินเข้ามามันจะมีเขียนว่าให้เราล็อกอินผ่านทางไหน อันนี้ให้เข้า guest ครับ อย่าไปเข้า Gmail หรืออย่างอื่นนะหมีลองแล้วไปเข้า Gmail ไม่ได้ครับ มันเหมือนว่าพอเราไปเข้า Gmail มันต้องให้เราไปยืนยันเป็นละเออเป็นพวกบัตรประชาชนของเกาหลี หรือไม่ก็ต้องไปสมัคร Gmail เป็นของเกาหลีมาถึงจะได้ อันนี้จะเป็นปัญหามีเลยขออนุญาตแนะนำเข้า guest จบเลยพอเข้า guest เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เล่นลุยผ่านมาก็จะเข้าหน้านี้ครับ เรียบร้อยจบ อ่ะต่อไปอีกวิธีหนึ่งนะสำหรับคนที่แบบว่าเอ่อ iOS ใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวมีลงเครดิตของพี่คนนี้เลย จริงๆ พี่คนนี้มีเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเขาเป็นคนที่ทำคนแรกเลย แต่ก็คือ <laughs> คนอื่นก็ลอกเข้าไปนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ให้เครดิตเขาเอาไปว่าหมีลงเครดิตให้เขาดีกว่าครับเพราะว่าเขาเป็นคนดีที่ทำเพื่อสังคม แล้วก็ควรจะให้ เอ่อเครดิตกับคนดี <laughs> หมีพูดถูกไหมบางคนนะเออหมีไม่อยากพูดเลยลอกเราไปทำเป๊ะเลย แต่ก็ไม่ได้เครดิตเขาอ่ะบางคนก็ เอ่อทำวิธีนี้แหละ แล้วก็ไปหลอกขายคนสองร้อยสามร้อยบาทต่อ ไอ ดี โอ้โหอ่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็เป็นเอ่อเรื่องหัวหมอคนแต่ว่าจริง ๆ แล้ว <laughs> เราบอกคนอื่นเขาก็ได้ใช่ไหมเออ อ่ะ iOS ทำยังไงนะครับ เครดิตคุณโอ๊ตซังเลยนะครับผมต้องต้องบอกว่าคุณคือคนดีสีสังคมแห่ง Seven Knights เลยนะครับ อ่ะวิธีทำนะครับนี่สำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับ ไม่รู้ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยทำทำตามนี้เลย กดตามภาพไล่เลยครับหนึ่งกดตามภาพไปเลย เลือกสถานะรัฐเกาหลี อ่า ติ๊กเลือกอันสุดท้ายที่วงไว้กรอกข้อมูลมั่วๆได้ แต่ว่ารหัสไปรษณีย์จำนวนตัวเลขต้องตรงนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ อ่า คุณโอ๊ตเขาบอกไว้นะครับ ตามเลขที่วงไว้แล้วก็ค้นหาเกมเกาหลีแล้วก็อ่าโหลดได้เลยตามปกติเอ่อวิธีนี้มีคนใช้แล้วผ่านถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่บางคนก็ไปติดอีเมลเกาหลี ก็อันนี้หมีก็ไม่รู้นะ ถ้าไปติดอีเมลเกาหลีนี่หมีช่วยไม่ได้ เพราะว่าแบบ มันต้องสมัครครับ มันต้องใช้เลขบัตรเลขอะไรอย่างเงี้ย เออ ค่อนข้างยุกจุกจิกนิดนึง ถ้าเอาแบบง่ายๆก็วิธีหมีเนี่ยแหละ UgPhone หรือว่าบางคนจะลองไปดาวน์โหลดในคอมด้วยก็ได้ครับ แล้วแต่อันนี้จิตศรัทธาเพื่อนๆเลย โหลดในคอมก็เหมือนกันก็คือเปิด วี พี เอ็น Spider ก่อนแล้วก็ค่อยดาวน์โหลดเกมแค่นี้ครับ คิดว่านะ แต่ถ้าเกิดอันนี้คือที่หมีลองคือ UgPhone เนี่ยอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน อ่ะเราดูขั้นตอนการทำเลยครับ ขั้นตอนแรกเห็นไหมครับ นี่ มาที่กดที่ขวาบนโปรไฟล์ก่อนเลยครับ อ่ะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมา เห็นไหมครับ นี่รูปสีแดงตรงนี้นะครับ กดไปเลย อ่ะ ต่อไปอันที่สามนะเลื่อนลงมาประเภทภูมิภาคนะครับ กดคำว่าไทยตรงนี้เลยครับ อ่ะต่อไปกดสาธารณะเกาหลีนะครับ ตามที่พี่เขาบอกนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาติ๊กตรงนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วกดคำว่าใส่รหัสไปรษณีย์ สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ต้องใส่นะ ถ้าไม่ใส่ไม่ได้นะครับ แค่นี้จบแล้ว บางคนก็สามารถผ่านได้ บางคนก็อาจจะติดเอ่อเรื่องเมลเกาหลีเวลาเขาทักขึ้นมาก็ลองดูแล้วกัน แต่ถ้ามันถ้าวิธีนั้นไม่ได้จริงๆก็มาลองวิธีหมีก็ได้ อันนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ อ่านี่มีสรุปสำหรับคนที่อยากดาวน์โหลดเล่น Seven Knights แล้วก็สามารถจัดการวิธีนี้ได้เลย เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปเล่นก่อน เดี๋ยวหมีจะรีบทำไกด์ให้จบๆไปเลย เพราะว่า <laughs> หมีเล่นตอนนี้สิบกว่าเกมแล้ว ถ้าไม่เคลียร์เกมนี่หมีตายแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ หรือว่าใครติดปัญหาอะไรหรืออะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ เดี๋ยวอาจจะมีคนที่แบบเขามาช่วย support เรื่องนี้ช่วยเพื่อนๆนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ